บายดีพี่น้อง
ทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู มาเฮ็ดเมนูนะไปเบิ่งเนี่ย
อีทาด
เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นโอ้ยเสียงก็สิวุ่นวายเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนแรกมานี่ลูก
อีทาด
ครกคือล่างแล้วเด้อครกกับสากข่อยล่างแล้วเด้อเฮาสิตำข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิตำข้าวข้าวเหนียวนี่ล่ะ เฮาสิตำข้าวเหนียวที่เฮาแช่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
จบปริญญา
ตำให้มันแหลก
พูดเลย
โอ้ยฟังเสียงไปเบิ่งเสียงรอบข้างนะพี่น้อง เออกองเชียร์เขาก็สิหลายแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยอีทาสิล่วงแล้วพี่น้อง
ระวังพี่น้องระวังไปตำอันอีถาดนั่นล่วงเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้น้องหลิวน้องจิ๋วบ่ถ่ายตอนใน มาแต่สวนมื้อเช้าเนี่ยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้แล้ว ลืมถ่ายตอนที่มันเป็นท่อนๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวพี่น้องนึกภาพบ่ออกอีธาตุคืออีหยังวะ อีธาตุมันเป็นเครือเครือมันเป็นหนามพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำป่า
ตอนอย่างน้อยอียางไปขุด
ตอนยัง ถ้าเป็นคนในชนบทหรือคนในบ้านนอกก็สิเคยได้กิน สมัยก่อนอีพ่ออีแม่เล่าบอกว่าอันนี้ละ กินแทนข้าวพี่น้องเอ้ยต่อไปเฮาก็สิเอา อีธาตุลงไปแล้วเอาโดดมาระวังนี่ลูกมันสิได้บ่นะเออ เฮาก็สิมาตำพี่น้องเอ้ย มันก็สิแบบ เละๆเยอะๆเยอะๆแน่ แต่ก็
ขอใส่กล้วยหน่อยได้
พอเฮาพอเฮาเอาไปรวมกันกับแป้งแล้วมันก็สิหนึบๆเอามากินมันก็สิ
หนึบหนึบน้ำ
แม่นมันก็สิแบบมีความเหนียวของไอ้ของข้าว
หนึบ
สักพักนึงเฮาก็ เอาข้าวตามลงไปอีก แล้วก็ตำอีก
บ่ได้อยู่อย่างคนจน สาวสาวหลายคนฝันใฝ่ทวิน
ใส่หมดเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่กินมี เกียรติศักดิ์ศรี
เอาก็สิตำไปเรื่อยๆจนแป้งกับอีธาตุนี่เข้าไปนำกัน เป็นเนื้อเดียวกัน
น้องก็เป็นคนสาวให้สาวนา
ก็ตามด้วยกะทิน้ำตาล อาหารว่างพี่น้องเลย
จบปริญญา
อาหารว่างของคนบ้านนอก
แต่หา
คนชนบทพี่น้องเคยกินบ่
งานทำบ่
ตอนนี้เราก็เอาน้ำตาลลงไป
มี
โรยๆหน่อยลูก
ความหวังจึง
อ่าพอก่อนเดี๋ยวใส่อีกค่ะ มันบ่หวาน
สลาย หักอายมาตั้งหลายปี
ตอนนี้เราก็เริ่ม สิได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย
กันวันนี้อายมีเมียแล้ว
ผู้เฮ็ดกับเมื่อยทั้งตำทั้งภาค
ไม่มีภาคให้
ลงไปเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยใส่หลายเนี่ยมันสิ มันสิแล้วกว่านี้
ชูนกะทิข้นเลย
น้ำตาลมาใส่อีกหน่อยนึง
อยู่เบิ่งอีนางได้เบิ่งอีนางเขาเจ้ากันเฮ็ดได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็สิไปห่อยังมีอีกขั้นตอนนะพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนห่อตอง เดี๋ยวดู
น้อยมาทางนี้ไหม
ตอนนี้เราก็ตักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูขั้นตอนห่อกันเลย เราก็มาถึงขั้นการห่ออ่าคุณยายก็ทำการห่อแล้วพี่น้องเอ้ย เอาใส่ เออ ใบตองก็ต้องใบตองหางกวางเท่านั้นนะพี่น้องเด้อ หางกวางใบตองจานก็ได้ นี่น้องจิ๋ว กับน้องบางออน เออ น้องหลิวงาม โอเค เอา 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 เอาลงทับ เออ นั่นล่ะลูก ตอนนี้เฮาก็ห่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาสิทำการหนึ่ง สุดก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่แดแด ฮ้อนทุกฮ้อน
ข่อยจ้อข้าวต้มข่อย
หน้าตาก็สิประมาณนี้ แต่น้องหลิวกินแล้ว แซ่บปะลูก นี่
นี่ข่อยก็จะกินตัวนี้ข่อย
กินสู้
กัน ข่อยเฮ็ดเป็น
จิ๋วกำลังสิกินเจอกัน นี่ฮ้อนเด้อลูกฮ้อนฮ้อนขนาดเลย นี่ พี่น้องเคยกินบ่เนาะ